สวัสดีค่ะ พบกับคุณย่าสตอรี่นะคะ วันนี้ฝนตกแล้วค่ะ ลมแรงฝนตกแล้วค่ะ เมื่อเช้าฟังข่าวว่าระวังเรื่องพายุฝนฟ้าคะนองมาแล้ว ฝนมาแล้วนะคะ ดูสิเมฆเต็มเลย มาแล้วนะคะ โอ้โห ร้อนมาเลยเมื่อเช้า ร้อนตอนนี้ฝนตกแล้ว เห็นไหมคะ ฝนตกแล้วค่ะ มืดครึ้มเลย ตกน้อยหรือตกเยอะไม่รู้ดูไปก่อนนะคะ เพิ่งจะเริ่มตกนะคะ อืม ดูลม แรงเลย ลมแรงเลยวันนี้นะ อืม ตกเลย อืม มาแล้วลูกชายมาแล้ว